เคยไหมที่คุณตื่นขึ้นมาตอนตีสามมองขึ้นไปบนเพดานในความมืดที่เงียบสงัด แล้วถามตัวเองว่าเกิดอะไรขึ้นกับร่างกายของฉันกันแน่ เคยไหม ที่คุณรู้สึกถึงความกลัวที่อธิบายไม่ได้เกาะกุมจิตใจ เมื่อตระหนักว่าพลังงานที่เคยพลุงพล่าน ความรู้สึกฮึกเหิมเหมือนสมัยหนุ่มๆมอ ดูเหมือนกำลังจะจากคุณไปตลอดกาล คุณมองเข้าไปในกระจกแล้วเห็นผู้ชายคนเดิม แต่แววตากลับลดความสดใสลง และร่างกายก็เริ่มรู้สึกหนักอึ้ง เชื่องช้า ราวกับเครื่องจักรที่ขึ้นสนิมไปตามกาลเวลา และที่เจ็บปวดไปกว่านั้น คือความเงียบงันที่น่ากลัวในชีวิตคู่ การหันหลังถอนหายใจ การหลบสายตาคนรัก ไม่ใช่เพราะหมดรัก แต่เพราะความไร้เรี่ยวแรงของร่างกายที่ทำให้คุณรู้สึกด้อยค่า ไม่มั่นใจ และอยากจะเก็บตัวเงียบ ถ้าคุณกำลังพยักหน้าให้กับคำถามเหล่านี้ ผมอยากให้คุณรู้ว่าคุณไม่ได้โดดเดี่ยวเลย ผู้ชายหลายล้านคนทั่วโลก ตั้งแต่นิวยอร์กถึงลอนดอน จากโตเกียวถึงเบอร์ลิน ต่างกำลังแบกรับความทุกข์ระทมนี้ไว้อย่างเงียบๆ พวกเขาเรียกมันว่าเป็นกฎแห่งวัยชรา เป็นโชคชะตาที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ แต่วันนี้ ณ วินาทีนี้ผมอยากให้คุณวางความเชื่อเหล่านั้นลงชั่วคราว แล้วเปิดใจรับความจริงอีกด้านหนึ่ง ความจริงที่อาจสั่นคลอน สิ่งที่คุณเคยเชื่อเกี่ยวกับสุขภาพ และความชราไปอย่างสิ้นเชิง คุณจะเชื่อไหมครับว่า กุญแจที่จะปลดปล่อยโซ่ตรวนแห่งความเหนื่อยล้า เพื่อคืนชีพกระแสเลือดที่ร้อนแรง ในกายและจุดไฟแห่งความปรารถนาให้ลุกโชนขึ้นมาอีกครั้ง ไม่ได้อยู่ที่ยาเม็ดแพงๆที่โฆษณากันโครมครามในทีวี และไม่ได้อยู่ที่การบำบัดด้วยฮอร์โมนที่มีความเสี่ยง แต่มันนอนนิ่งอยู่ในห้องครัวของคุณนี่เอง ซ่อนอยู่ในรูปแบบของอาหารราคาถูกที่คุณเดินผ่านทุกวันที่ซูเปอร์มาร์เก็ต วันนี้ผมจะพาคุณไปสู่การเดินทางค้นพบทางวิทยาศาสตร์ที่น่าทึ่ง ที่ซึ่งเราจะแกะรอยความลับทีละชั้นของสูตรสมูทตี้ระดับตำนาน ที่นักวิจัยจากมหาวิทยาลัยเท็กซัส เอ แอนด์ เอ็ม อันโด่งดังของสหรัฐอเมริกา เปรียบเปรยว่าเป็นไวอากราจากธรรมชาติ แต่ผมต้องเตือนคุณก่อนว่า นี่ไม่ใช่วิดีโอสอนทำอาหารทั่วไป นี่คือการบรรยายเจาะลึกเรื่องชีวเคมีของร่างกาย ที่เล่าด้วยภาษาชีวิตประจำวัน และที่สำคัญที่สุด มีความลับสำคัญเกี่ยวกับการเตรียมวัตถุดิบที่คน เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ทำผิด ทำให้เผลอทิ้งส่วนที่สำคัญที่สุด และทรงพลังที่สุดของยาขนาดนี้ ลงถังขยะไป ผมจะมอบความลับนั้นให้กับคุณ พร้อมกับแผนการ สามสิบ วันทอง กู้คืนความแกร่ง ฟรีที่ท้ายวิดีโอนี้ ดังนั้นนั่งให้สบาย สูดหายใจเข้าลึกๆ แล้วเรามาเริ่มเดินทางค้นหาตัวตนที่หายไปกลับคืนมาด้วยกันครับ เพื่อที่จะเข้าใจว่าทำไมสูตรนี้ถึงทรงพลังขนาดนี้ ก่อนอื่นเราต้องมองทะลุเข้าไปในร่างกาย ลึกลงไปในระบบคมนาคมที่ซับซ้อนที่สุด นั่นคือระบบไหลเวียนโลหิต ลองจินตนาการว่าระบบหลอดเลือดของคุณเหมือนกับเครือข่ายท่อน้ำขนาดยักษ์ ที่มีความยาวรวมกันสามารถพันรอบโลกได้ถึงสองรอบครึ่ง เมื่อเรายังหนุ่มมอ ท่อน้ำเหล่านี้ยังมีความยืดหยุ่นและผิวภายในเรียบลื่น กระแสเลือดไหลผ่านได้อย่างทรงพลังเหมือนแม่น้ำที่เชี่ยวกรานำพาออกซิเจนและสารอาหารไปเลี้ยงทุกเซลล์ ตั้งแต่สมอง หัวใจ ไปจนถึงอวัยวะที่อยู่ลึกที่สุด การไหลเวียนที่ทรงพลังนี้เองที่สร้างพลังชีวิต ความแจ่มใส และความสามารถในการตอบสนองทันทีของร่างกายต่อสิ่งเร้า แต่ทว่าเวลาคือศัตรูที่โหดร้าย ผ่านไปหลายสิบปี ด้วยอาหารการกินที่เต็มไปด้วยไขมัน ความเครียด มลภาวะ และกระบวนการออกซิเดชันตามธรรมชาติ ภายในหลอดเลือดของเราเริ่มถูกโจมตีคราบตะกรันไขมันเริ่มก่อตัวขึ้น เหมือนตะไคร่น้ำและคราบหินปูนเกาะตามท่อน้ำ ชั้นบุบหนังหลอดเลือด หรือเอนโดทีเลียม ซึ่งมีหน้าที่สร้างสัญญาณให้หลอดเลือดขยายตัว เริ่มเสียหายและอ่อนแอแรง ผลที่ตามมาคืออะไร หลอดเลือดเริ่มแข็งตัวและตีบแคบ หัวใจต้องทำงานหนักขึ้นเพื่อปั๊มเลือดผ่านช่องแคบๆเหล่านั้น นำไปสู่ความดันโลหิตสูง และที่เลวร้ายกว่านั้น เมื่อร่างกายต้องการเลือดจำนวนมาก ไปเลี้ยงอวัยวะเฉพาะจุดเพื่อทำหน้าที่ทางเพศ ระบบท่อที่เสื่อมสภาพนั้นกลับประท้วง มันไม่สามารถขยายตัวได้กว้างพอ เลือดไม่สามารถไปถึงที่หมายได้ และผลลัพธ์คือความล้มเหลว อาการที่สั่งได้แต่ใจแต่กายไม่ตอบสนอง ซึ่งทางการแพทย์เรียกว่า ภาวะหย่อนสมรรถภาพทางเพศ หลายคนในยามสิ้นหวัง หันไปพึ่งยาเม็ดสีฟ้าเพื่อบังคับกลไกนี้ ใช่ครับ มันได้ผลทันตา มันบังคับให้หลอดเลือดขยายตัวอย่างรุนแรง แต่ราคาที่ต้องจ่ายคืออะไร คืออาการปวดหัวเหมือนค้อนทุบอ หัวใจเต้นผิดจังหวะ และภาระอันหนักอึ้งต่อตับและไต คุณอยากจะแลกช่วงเวลาแห่งความสุขเพียงไม่กี่นาที กับสุขภาพระยะยาวของคุณหรือครับ วิทยาศาสตร์สมัยใหม่ได้ชี้ให้เห็นอีกหนทางหนึ่ง เป็นทางอ้อมแต่ปลอดภัยและยั่งยืนกว่าเป็นพันเท่า นั่นคือการกระตุ้นให้ร่างกายสร้างไนตริกออกไซด์ขึ้นมาเอง จงจำชื่อนี้ไว้นะครับ ไนตริกออกไซด์ นี่คือโมเลกุลก๊าซมหัศจรรย์ ฮีโร่ผู้ปิดทองหลังพระที่คว้ารางวัลโนเบลสาขาการแพทย์ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด ไนตริกออกไซด์ทำหน้าที่เหมือนทูตสื่อสาร เดินทางไปยังเซลล์กล้ามเนื้อเรียบที่หุ้มรอบหลอดเลือด แล้วกระซิบคำสั่งว่าผ่อนคลายซะ ทันใดนั้น กล้ามเนื้อเหล่านี้ก็จะคลายตัว หลอดเลือดขยายออก และกระแสเลือดก็ถูกเปิดทางให้ไหลเวียนอย่างเป็นธรรมชาติและนุ่มนวล ภารกิจของเราในวันนี้คือการจัดหาวัตถุดิบชั้นดีให้กับร่างกาย เพื่อให้โรงงานภายในตัวเราผลิตไนตริกออกไซด์ออกมาได้อย่างมหาศาล และนั่นคือเวลาที่เพื่อนแท้สามเกลอของเราปรากฏตัว แตงโม ขิง และมะนาว มาพูดถึงตัวเอกตัวแรกกันครับ แตงโมในสายตาของคุณ แตงโมอาจเป็นแค่ผลไม้ดับกระหายในหน้าร้อน หวานฉ่ำและไม่มีพิษมีภัย แต่ภายใต้กล้องจุลทรรศน์ของดอรบิมู พาติลอ ผู้อำนวยการศูนย์ปรับปรุงพันธุผักและผลไม้แห่งมหาวิทยาลัยเท็กซัส เอ แอนด์ เอ็ม แตงโมเปรียบเสมือนคลังยาสมุนไพรขนาดยักษ์ เขาและทีมงานค้นพบว่าแตงโมมีปริมาณซิทรูลีนสูงมาก ซิทรูลีนเป็นกรดอะมิโนที่พิเศษสุดๆ เมื่อคุณกินแตงโมเข้าไป ซิทรูลีนจะเข้าสู่ระบบย่อยอาหาร ถูกดูดซึมเข้ากระแสเลือด และเดินทางไปที่ไตที่นั่น ปาฏิหาริย์ทางชีวเคมีจะเกิดขึ้น ไตจะเปลี่ยนซิทรูลีนให้กลายเป็น แอล อาร์จินีน และเจ้า แอล อาร์จินีน นี่แหละครับ สุภาพบุรุษทั้งหลาย คือสารตั้งต้นโดยตรงในการสร้างไนตริกออกไซด์ ทำไมเราไม่กินยาเม็ดอาร์จินีนไปเลย ทำไมต้องกินแตงโม เป็นคำถามที่ดีมากครับ การวิจัยชี้ให้เห็นว่าเมื่อคุณกินอาร์จินีนโดยตรง ส่วนใหญ่จะถูกทำลายโดยเอนไซม์ในตับก่อนที่จะทันเข้าสู่กระแสเลือด แต่ซิตรูลีนในแตงโมเปรียบเหมือนนินจาล่องหน มันผ่านด่านตรวจของตับไปได้อย่างง่ายดายเพื่อไปถึงไต และจากนั้นก็สร้างระดับอาร์จินีนในเลือดได้สูงกว่าการกินอาหารเสริมแบบเม็ดหลายเท่า การศึกษาที่ตีพิมพ์ในวารสาร Nutrition อันน่าเชื่อถือ ยืนยันว่าการดื่มน้ำแตงโมสม่ำเสมอเป็นเวลา สาม สัปดาห์ ช่วยเพิ่มระดับอาร์จินีนที่ร่างกายนำไปใช้ได้จริงถึง ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ นี่คือตัวเลขที่พิสูจน์ถึงพลังของอาหารจากธรรมชาติ แต่นี่คือจุดสำคัญที่สุด คือความลับที่ผมสัญญาว่าจะบอก คนส่วนใหญ่ เวลากินแตงโมมักจะปอกเปลือกเขียวและทิ้งเนื้อสีขาวไป กินแต่เนื้อสีแดงเพราะมันหวาน เป็นความสิ้นเปลืองที่น่าเสียดายมหาศาล การวิเคราะห์ทางเคมีเจาะลึกชี้ให้เห็นว่าความเข้มข้นของซิทรูลีนที่สูงที่สุด ผมขอย้ำว่าสูงที่สุด ไม่ได้อยู่ที่เนื้อแดง แต่อยู่ที่เนื้อสีขาว จืดๆที่อยู่ใต้เปลือกเขียวที่คุณมักจะทิ้งมันไป นั่นแหละครับ เนื้อสีขาวนั้นมีปริมาณสารออกฤทธิ์มากกว่าเนื้อแดงถึงสองเท่า หรืออาจจะสามเท่าด้วยซ้ำ เมื่อคุณทิ้งเนื้อขาว เท่ากับคุณกำลังทิ้งกุญแจที่จะไขประตูสู่สุขภาพของคุณไป ดังนั้นในสูตรวันนี้เราจะใช้ประโยชน์จากทรัพยากรอันล้ำค่านี้อย่างเต็มที่ครับ วัตถุดิบอย่างที่สอง เพื่อนร่วมทางที่ขาดไม่ได้เลยคือขิง ในแพทย์แผนตะวันออกขิงได้รับการยกย่องว่าเป็นราชาแห่งเครื่องเทศ ด้วยฤทธิร้อนช่วยฟื้นฟูพลังหยางและทะลวงเส้นเลือด แต่อย่าคิดว่าเป็นแค่ภูมิปัญญาชาวบ้านนะครับ วิทยาศาสตร์ตะวันตกสมัยใหม่ต้องยอมสยบให้กับขิงหัวเล็กๆนี้ ในห้องสมุดการแพทย์แห่งชาติของสหรัฐอเมริกา มีงานวิจัยมากมายพิสูจน์ว่าสารสกัดจากขิงมีฤทธิ์คล้ายกับยาในกลุ่มมอแคลเซียม channel blocker ซึ่งเป็นยากลุ่มที่ใช้รักษาโรคความดันโลหิตสูง ขิงช่วยคลายกล้ามเนื้อเรียบรอบหลอดเลือด ลดแรงต้านทานส่วนปลาย ช่วยให้หัวใจสูบฉีดเลือดได้เบาแรงขึ้น ยังไม่หมดครับ ขิงยังมีสารต้านการอักเสบที่ทรงพลังอย่างจินเจอรอลอและโชกาออลอ ให้คุณลองจินตนาการว่า หลอดเลือดของผู้สูงอายุมักมีการอักเสบเรื้อรังในระดับเซลล์ เหมือนรอยขีดข่วนเล็กๆในท่อน้ำที่เปิดโอกาสให้ไขมันมาเกาะ ขิงจะเข้าไปในร่างกายเหมือนกองทัพทำความสะอาด คอยรักษาแผลอักเสบ กวาดล้างอนุมูลอิสระ ทำความสะอาดหลอดเลือดเพื่อให้เลือดไหลเวียนได้คล่องตัวขึ้น และที่พิเศษคือการศึกษาในสัตว์ทดลองบางชิ้นยังพบว่า ขิงสามารถกระตุ้นการสร้างเทสโทสเตอโรนและปรับปรุงคุณภาพของสเปิร์มโดยส่งผลโดยตรงต่อต้นตอของปัญหาความเป็นชาย การผสมผสานระหว่างแตงโมที่มีฤทธิ์เย็นกับขิงที่มีฤทธิ์ร้อน สร้างสมดุลหยินหยางที่สมบูรณ์แบบ ช่วยให้ร่างกายดูดซึมได้ดีที่สุด โดยไม่ก่อให้เกิดความปั่นป่วนใดๆ และจิ๊กซอว์ชิ้นสุดท้าย ตัวเร่งปฏิกิริยาให้สูตรนี้ระเบิดพลังออกมา ก็คือมะนาวหรือเจาะจงกว่านั้นคือวิตามินซีจากธรรมชาติ คุณจำได้ไหมที่ผมบอกว่าไนตริกออกไซด์เป็นโมเลกุลก๊าซ จุดอ่อนที่ร้ายแรงของมันคือความไม่เสถียรมันถูกสร้างขึ้นและสลายไปในเวลาเพียงไม่กี่วินาที ถูกทำลายได้ง่ายโดยอนุมูลอิสระในเลือด ถ้าไม่มีผู้พิทักษ์ปริมาณไนตริกออกไซด์ที่แตงโมสร้างขึ้น จะถูกใช้หมดไปอย่างรวดเร็วก่อนที่จะทันได้ขยายหลอดเลือด วิตามินซีในมะนาวนี่แหละคือองครักษ์ผู้ซื่อสัตย์ มันช่วยรักษาเสถียรภาพของโมเลกุลไนตริกออกไซด์ ยืดอายุของมันในกระแสเลือด และยังช่วยฟื้นฟูเอนไซม์ที่มีหน้าที่สร้างไนตริกออกไซด์อีกด้วย การเติมมะนาวลงในสูตรนี้ไม่ได้แค่เพื่อความอร่อย แต่เป็นกลยุทธ์ทางเคมีเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการรักษาเป็นสองเท่า ตอนนี้เมื่อคุณเข้าใจกลไกทางวิทยาศาสตร์เบื้องหลังวัตถุดิบทั้งสามชนิดแล้ว มาเข้าสู่ภาคปฏิบัติกันครับ ผมอยากให้คุณจินตนาการว่า ตัวเองกำลังยืนอยู่ในครัว และเราจะมาทำพิธีกรรมปรุงยาวิเศษคืนความหนุ่มนี้ด้วยกัน ทำไมผมถึงเรียกว่าพิธีกรรมเพราะความใส่ใจและความพิถีพิถันที่คุณมีต่อกระบวนการทำ ก็คือความใส่ใจที่คุณมีต่อร่างกายตัวเอง เริ่มแรก เลือกแตงโมสดๆมาหนึ่งลูก คุณต้องใช้ประมาณ สามร้อย กรัมต่อการดื่มหนึ่งครั้ง ล้างให้สะอาดภายใต้น้ำไหลแรงๆ อย่าแค่ล้างผ่านๆนะครับ ใช้แปรงสะอาดขัดที่เปลือกให้ทั่ว เพราะเราจะใช้ส่วนที่ติดเปลือกมากๆ หลังจากล้างสะอาดแล้วใช้มีดคมๆปอกเปลือกเขียวแข็งๆบางๆด้านนอกสุดออกไป ซึ่งเป็นชั้นผิวที่ไม่สามารถย่อยได้ แต่จำไว้นะครับ ปอกแค่เปลือกเขียวทิ้งไปเท่านั้น ให้เก็บเนื้อสีขาวทั้งหมด ผมย้ำว่าทั้งหมด ซึ่งหนาประมาณ หนึ่งถึงสอง เซนติเมตรข้างในไว้ นั่นคือเหมืองทองคำแห่งซิทรูลีนของคุณ ต่อมาหั่นเนื้อขาวและเนื้อแดงเป็นชิ้นเล็กๆ ถ้าแตงโมมีเมล็ด ขอแสดงความยินดีด้วยครับ คุณได้แหล่งเสริมสังกะสีและแมกนีเซียมชั้นยอด อย่าทิ้งเมล็ดนะครับ เก็บไว้ทั้งหมด ต่อมาคือขิงเลือกขิงแก่ หัวเล็ก ผิวขลุกขละแต่กลิ่นหอมฉุน หลีกเลี่ยงขิงหัวใหญ่ที่ดูอวบน้ำแต่รสจืดชืด คุณต้องการขิงแง่งประมาณ สิบถึงสิบห้า กรัม ขนาดเท่าข้อหัวแม่มือ ล้างดินทลายออกให้หมด ถ้าเป็นขิงปลอดสารพิษ คุณสามารถใส่ไปทั้งเปลือกได้เลย เพราะเปลือกขิงก็มีสรรพ คุณขับปัสสาวะและลดบวมได้ดีเยี่ยม แต่ถ้าไม่มั่นใจให้ขูดเปลือกออกเบาๆ หั่นขิงเป็นแว่นบางๆ เพื่อให้เครื่องปั่นทำงานง่ายขึ้น ทีนี้ใส่แตงโมทั้งเนื้อขาว เนื้อแดง เมล็ด และขิงแว่นลงในโถปั่น ไม่ต้องเติมน้ำเพิ่มนะครับ เพราะแตงโมมีน้ำทางชีวภาพที่บริสุทธิ์อยู่ถึง เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ แล้ว ปิดฝาแล้วกดปุ่มมอ ฟังเสียงเครื่องปั่นทำงาน มองดูส่วนผสมข้างในเคลื่อนไหว บดละเอียดและหลอมรวมเข้าด้วยกัน จากสีแดงและขาวมันจะเปลี่ยนเป็นสีชมพูอ่อน สวยงามราวกับกลีบดอกซากุระ เมื่อส่วนผสมเนียนละเอียดเหมือนครีมแล้ว ให้ปิดเครื่อง กลิ่นหอมที่ลอยออกมาตอนนี้ช่างเย้ายวนใจจริงๆ รสหวานสดชื่นของแตงโม ผสานกับความเผ็ดร้อนอบอุ่นของขิง ลอยมาแตะจมูก ปลุกทุกประสาทสัมผัสที่หลับไหล เพื่อให้ร่างกายดูดซึมได้เร็วที่สุด ผมแนะนำให้คุณกรองส่วนผสมนี้ผ่านกระชอนเพื่อแยกกากใยหยาบออก เอาแค่น้ำสกัดเข้มข้น เมื่อคุณดื่มน้ำสกัดนี้ตอนท้องว่าง มันจะไหลตรงสู่ลำไส้เล็กและซึมเข้าสู่กระแสเลือดภายใน สิบห้าถึงยี่สิบ นาที เร็วกว่าการต้องย่อยกากใยมาก สุดท้าย ขั้นตอนการกระตุ้นผ่าครึ่งมะนาวสด บีบน้ำมะนาวครึ่งลูกลงในแก้วน้ำสีชมพูนั้น คนให้เข้ากัน แก้วน้ำในมือคุณตอนนี้ไม่ใช่อาหารอีกต่อไปแล้ว มันคือกลุ่มสารประกอบทางชีวภาพที่ทรงพลัง พร้อมที่จะเข้าสู่ร่างกายเพื่อซ่อมแซม ฟื้นฟู และคืนชีพให้ระบบหลอดเลือดของคุณ เวลาที่ดื่มเป็นตัวตัดสินความสำเร็จถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ให้ดื่มในตอนเช้า ทันทีหลังจากตื่นนอน แปรงฟัน ล้างหน้า ขณะที่ท้องของคุณยังว่างเปล่า นี่คือช่วงเวลาที่ร่างกายของคุณเปรียบเสมือนฟองน้ำแห้งๆ ที่กระหายการดูดซึมสารอาหาร ค่อยๆดื่ม สัมผัสถึงความเย็นสดชื่นที่ไหลผ่านลำคอ แผ่ซ่านลงสู่กระเพาะ และจินตนาการว่าพลังงานเหล่านั้นกำลังซึมเข้าสู่เลือด เดินทางไปสู่ทุกเซลล์ คุณยังสามารถดื่มเพิ่มอีกแก้วในช่วงบ่าย ประมาณหนึ่งชั่วโมง ก่อนออกกำลังกายจา หรือก่อนที่จะมีช่วงเวลาส่วนตัวกับคนรัก ผมอยากเล่าเรื่องจริงของผู้ชายคนหนึ่งชื่อ อาเธอร์ อายุ หกสิบสี่ ปี อาศัยอยู่ในย่านชานเมืองที่เงียบสงบ อาเธอร์เป็นนักบัญชีเกษียณนอ ชีวิตทำงานนั่งโต๊ะตลอด ไม่ค่อยได้ออกกำลังกาย ปีที่แล้วอาเธอร์ส่งอีเมลหาผม ข้อความเต็มไปด้วยความสิ้นหวัง เขาเล่าว่าเขารู้สึกเหมือนเป็นคนไร้ค่าในบ้านของตัวเอง โรคความดันโลหิตสูงบังคับให้เขาต้องกินยาทุกวัน ทำให้เขาอ่อนเพลีย ไร้เรี่ยวแรง เรื่องบนเตียงเย็นชามาสามปีแล้ว และเขาเห็นความเศร้าในแววตาภรรยาชัดเจน แม้เธอจะไม่เคยบ่นว่าอะไร อาเธอร์บอกว่าเขากลัว กลัวว่าวันหนึ่งภรรยาจะเบื่อหน่าย กลัวว่าตัวเองจะจากไปเร็ว เพราะเส้นเลือดในสมองแตก ผมแนะนำให้อาเธอร์ทิ้งกาแฟใส่นมน้ำตาลเยอะๆในตอนเช้า แล้วเปลี่ยนมาดื่มสมูทตี้แตงโมขิงมะนาวสูตรนี้แทน ควบคู่กับการเดินออกกำลังกาย สามสิบ นาทีทุกวันที่สวนสาธารณะ อาเธอร์ด้วยความรู้สึกว่าไม่มีอะไรจะเสียแล้ว จึงทำตามอย่างมีวินัย สัปดาห์แรกผ่านไป เขาอีเมลมาบอกว่า ผมปัสสาวะบ่อยขึ้น แต่รู้สึกตัวเบาสบายขึ้น ไม่ค่อยหนักเนื้อหนักตัว สัปดาห์ที่สอง เขาเขียนว่าผมเริ่มหลับลึกขึ้น มือเท้าไม่ค่อยเย็นตอนกลางคืน และเมื่อถึงสัปดาห์ที่สี่ ผมได้รับอีเมลที่มีหัวข้อเขียนด้วยตัวพิมพ์ใหญ่ทั้งหมดว่า ปาฏิหาริย์เกิดขึ้นแล้ว อาเธอร์เล่าว่า เช้าวันนั้นเขาตื่นขึ้นมาและรู้สึกถึงการตื่นตัวตามธรรมชาติในตอนเช้า ซึ่งเป็นปรากฏการณ์ทางสรีรวิทยาที่เขาคิดว่าสูญเสียไปตลอดกาลแล้ว เขารู้สึกถึงพลังงานที่แล่นพล่านในตัว ความดันโลหิตของเขาอยู่ในระดับที่เสถียรจนน่าตกใจ และที่ยอดเยี่ยมที่สุด เขาพกความมั่นใจกลับมาเพื่อใกล้ชิดภรรยา และค้นพบความสุขเหมือนสมัยแต่งงานใหม่ๆ ภรรยาของเขาประหลาดใจและมีความสุขมาก เธอบอกว่ารู้สึกเหมือนสามีหนุ่มขึ้นเป็นสิบปี เรื่องราวของอาเธอร์ไม่ใช่ปาฏิหาริย์ลึกลับอะไรครับ มันคือชัยชนะของวิทยาศาสตร์ ของความสม่ำเสมอ และการเข้าใจภาษาของร่างกายอย่างถูกต้อง อย่างไรก็ตาม ในฐานะผู้แนะนำที่มีความรับผิดชอบ ผมต้องคำนึงถึงความปลอดภัยของคุณเป็นอันดับแรก แม้ว่านี่จะเป็นส่วนผสมจากธรรมชาติล้วนๆ แต่ฤทธิ์ทางยาของมันนั้นมีอยู่จริง ดังนั้นมีข้อควรระวังบางประการที่คุณต้องจำให้ขึ้นใจ ข้อแรก สำหรับผู้ป่วยโรคไตเรื้อรัง แตงโมมีปริมาณโพแทสเซียมค่อนข้างสูง ดังนั้นคุณควรปรึกษาแพทย์เกี่ยวกับปริมาณที่เหมาะสม เพื่อหลีกเลี่ยงภาวะโพแทสเซียมในเลือดสูง ข้อ สอง ขิงมีคุณสมบัติทำให้เลือดเจือจางเล็กน้อย คล้ายกับแอสไพรินขนาดต่ำ ถ้าคุณกำลังเตรียมตัวผ่าตัด หรือกำลังใช้ยาต้านการแข็งตัวของเลือดตามใบสั่งแพทย์ เช่น วาร์ฟาริน ให้ระมัดระวังและปรึกษาผู้เชี่ยวชาญ ข้อ สาม ผู้ที่มีประวัติปวดกระเพาะอาหารรุนแรงควรลดปริมาณขิงลง ดื่มหลังอาหารว่างแทนการดื่มตอนท้องว่างสนิท หรือเติมน้ำผึ้งเล็กน้อยเพื่อช่วยเคลือบกระเพาะ โปรดจำไว้ว่าไม่มียาวิเศษขนาดไหนที่จะซ่อมแซมความผิดพลาดทั้งหมดของวิถีชีวิตที่ย่ำแย่ได้ในชั่วข้ามคืน สมูทตี้แก้วนี้เป็นตัวเร่งปฏิกิริยาที่ทรงพลัง แต่มันต้องการความร่วมมือจากคุณนอ ลดอาหารฟาสต์ฟู้ดอ ลดเค็ม จำกัดเหล้าและบุหรี่ ลุกขึ้นยืนและเคลื่อนไหวร่างกาย ให้เลือดได้ไหลเวียนด้วยสองขาของคุณ เมื่อคุณผสมผสานยาอายุวัฒนะแตงโม นี้เข้ากับวิถีชีวิตที่ดีต่อสุขภาพ คุณกำลังสร้างเกราะเหล็กปกป้องหัวใจ และอาวุธที่คมกริบเพื่อต่อสู้กับความชรา เพื่อนที่รัก การเดินทางเพื่อค้นหาปัญหาสุขภาพไม่เคยสายเกินไป อย่าให้ตัวเลขบนปฏิทินมากำหนดความเป็นคุณนอ อย่ายอมรับความเหนื่อยล้าและความอ่อนแอในฐานะเพื่อนร่วมทางที่จำใจต้องอยู่ด้วย ธรรมชาติได้มอบของขวัญอันล้ำค่าให้เราแล้ว หน้าที่ของเราคืออ้าแขนรับและใช้มันอย่างชาญฉลาด เริ่มต้นตั้งแต่วันนี้เลยครับ ออกไปตลาดเลือกซื้อวัตถุดิบที่สดใหม่ที่สุด และลงมือทำสมูทตี้คืนชีพอของคุณเอง เปลี่ยนห้องครัวของคุณให้เป็นศูนย์บำบัดที่ ซึ่งทุกเช้าคุณจะได้ปรุงแต่งสุขภาพและความสุขด้วยมือของคุณเอง และอย่างที่ผมสัญญาไว้ตอนต้นวิดีโอ ผมไม่อยากให้คุณหยุดอยู่แค่นี้ ผมอยากร่วมเดินทางไปกับคุณให้ไกลกว่านี้อีก ผมใช้เวลา สาม เดือนเต็มในการรวบรวมมอสรุปโป และกลั่นกรองจนเป็นชุดเอกสารสุดพิเศษ แผนการ สามสิบ วันทอง โภชนาการฟื้นฟูหลอดเลือด และปลุกสัญชาตญาณความเป็นชาย ในคู่มือนี้ผมไม่ได้พูดถึงแค่แตงโม ผมออกแบบเมนูอาหารอย่างละเอียดทุกมื้อตลอด หนึ่ง เดือน ให้คุณนอ รวบรวมรายชื่อ สิบ สุดยอดอาหารที่มีไนตริกออกไซด์สูงที่สุดในโลก แนะนำท่าบริหารขมิบก้นเชิงลึกเพื่อเพิ่มความแข็งแรงของกล้ามเนื้ออุ้งเชิงกราน และเคล็ดลับทางจิตวิทยา เพื่อเติมไฟรักในชีวิตคู่ นี่คือแผนที่ที่ละเอียดที่สุดที่จะพาคุณจากจุด A ที่เหนื่อยล้า อ่อนแอ ไปสู่จุด B ที่สมบูรณ์ แข็งแกร่ง และมั่นใจ ปกติแล้วเอกสารเจาะลึกแบบนี้จะมีราคาไม่ถูกเลยในคอร์สฝึกอบรมสุขภาพ แต่วันนี้ผมขอมอบให้คุณ ผู้ชมที่ติดตามและยอดเยี่ยมของช่อง ฟรีโดยไม่มีค่าใช้จ่าย ผมให้ เพราะผมเชื่อว่าสุขภาพเป็นสิทธิพื้นฐานของมนุษย์ และผมอยากเห็นชุมชนของเราแข็งแรงขึ้นเรื่อยๆ เพื่อรับของขวัญชิ้นนี้ คุณเพียงแค่ทำเรื่องง่ายๆ แค่เลื่อนลงไปที่ช่องคอมเมนต์ และพิมพ์คำว่า ผมอยากได้เมนู สามสิบ วัน ระบบของเราจะบันทึกและส่งลิงก์ดาวน์โหลดเอกสารตรงถึงคุณนอ อย่าพลาดโอกาสนี้นะครับ เพราะมันอาจเป็นจุดเปลี่ยนคุณภาพชีวิตของคุณในอีก สิบ หรือ ยี่สิบ ปีข้างหน้า ถ้าคุณเห็นว่าความรู้ที่ผมเพิ่งแบ่งปันไป มีคุณค่า ถ้าคุณรู้สึกได้รับแรงบันดาลใจในการเปลี่ยนแปลง โปรดมอบปุ่มไลค์ให้กับวิดีโอนี้ การกระทำเล็กๆของคุณจะช่วยให้อัลกอริทึมของ YouTube กระจายวิดีโอนี้ไปสู่ผู้ชายอีกนับล้านคน ที่กำลังทนทุกข์อยู่เงียบๆข้างนอกนั้น แชร์วิดีโอนี้ให้เพื่อน ให้ญาติ ให้เพื่อนร่วมงาน หรือใครก็ตามที่คุณคิดว่าเขาจำเป็นต้องได้ยินคำเหล่านี้ และอย่าลืมกดปุ่มติดตามช่องพร้อมรูปกระดิ่งข้างๆ เพื่อให้มั่นใจว่าคุณจะไม่พลาดวิดีโอเจาะลึกเรื่องสุขภาพหัวใจ โภชนาการ และศิลปะการใช้ชีวิตอย่างแข็งแรงในครั้งต่อไป ขอบคุณที่สละเวลาอันมีค่าของคุณมารับฟังความตั้งใจของผม ผมซาบซึ้งที่คุณอยู่ที่นี่ ขอให้คุณมีวันใหม่ที่เต็มเปี่ยมไปด้วยพลัง มีหัวใจที่แข็งแรง มีจิตใจที่แจ่มใส และมีชีวิตที่สมบูรณ์ มีความสุขเคียงข้างคู่ชีวิตของคุณ สวัสดีและพบกันใหม่ในวิดีโอหน้าครับ